สวัสดีครับ วิชัย วรธานีวงศ์สื่อมวลชนอิสระสายเศรษฐกิจ และผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ BCI ครับ พูดถึงเรื่องของหนังสือคัมภีร์บริหารธุรกิจสู่ความยั่งยืน หนังสือเล่มนี้หลังจากที่ได้อ่านและได้มีโอกาสเข้าไปเรียนกับอาจารย์วีรปรัชญ์ สิงห์สัตย์ ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดว่าเราเคยรู้พอมีโอกาสได้เรียนทำให้เราได้ยิ่งรู้มากขึ้น ทั้งแนวลึกและเรื่องของการที่เราได้สัมผัสกับข้อเท็จจริง เวลาที่เราจะบริหารธุรกิจให้สามารถที่จะแข่งขันนะครับอยู่รอดในสถานการณ์ต่างๆได้นั้นคัมภีร์หรือว่าหนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นคำตอบที่สำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เราเข้าถึงปัญหา เวลาที่เราเรียนรู้ถึงวิธีการแก้ไข อะไรๆมันก็สามารถจัดการได้หมดแล้วครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้ทุกท่านที่หยิบหนังสือเล่มนี้มา อย่าช้านะครับ ตัดสินใจเป็นเจ้าของในทันที พอพูดถึงหนังสือเล่มนี้ในมิติอื่นๆครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อว่าทุกๆท่านพยายามที่จะหาคำตอบ พยายามที่จะหาทางออก ว่าและทำไมเราจะมีวิธีการใดบ้างหรือไม่ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะนำธุรกิจที่ก่อร่างสร้างกันมายาวนานเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังตั้งคำถามว่าจะเอาตัวรอดยังไงกับธุรกิจที่เพิ่งสร้างมา หนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับ หนังสือเล่มนี้มีความเป็นคัมภีร์ มีในทุกมิติสิ่งที่คุณจะต้องรู้เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ผมมั่นใจอย่างยิ่งครับว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ใช่ที่สุดครับ